อยากมีรายได้เสริมแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง สวัสดีค่ะ คลิปนี้แม่พลอยจะมาแชร์ประสบการณ์การหารายได้เสริมจากการทำคลิปลงช่อง YouTube ค่ะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังเริ่มต้นหารายได้เสริมจากการทำคลิปลงช่อง YouTube ลองชมคลิปนี้ดูนะคะเผื่อจะมีไอเดียในการทำคลิปและตัดต่อคลิปค่ะ แม่พลอยเองตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงลองผิดลองถูกเหมือนกันค่ะ ก็เลยอยากมาแชร์ประสบการณ์การทำคลิป การตัดต่อคลิปโดยใช้แอปฟรีในการตัดต่อค่ะ แม่พลอยใช้แอป CapCut ในการตัดต่อคลิปค่ะ แอปฟรีไม่มีลายน้ำเหมาะสำหรับมือใหม่หัดทำแบบเราๆค่ะ พี่ๆท่านไหนมีแอปฟรีดีๆ คอมเมนต์มาพูดคุยแนะนำแม่พลอยได้นะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากมีรายได้เสริมจากการทำคลิปลงช่อง YouTube ลองชมคลิปนี้ดูนะคะ หลังจากที่แม่พลอยว่างจากการทำงานก็จะถ่ายคลิปเก็บไว้แบบนี้ค่ะ หลังจากที่เราถ่ายคลิปทุกขั้นตอนเสร็จ แม่พลอยก็เริ่มตัดต่อคลิปโดยใช้แอป CapCut ค่ะ มือใหม่แบบแม่พลอยกว่าจะตัดคลิปเสร็จแต่ละคลิปก็ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ หลังจากที่ตัดต่อเสร็จแม่พลอยก็มานั่งพากย์เสียงบอกขั้นตอนต่างๆค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือใส่เพลงค่ะ โดยแม่พลอยจะลดเสียงเพลงช่วงที่เราบรรยายขั้นตอนต่างๆ ให้เบาในระดับที่คนฟังฟังง่ายค่ะ แค่นี้เราก็จะมีคลิปไว้ลงช่อง YouTube ของเราแล้วค่ะ พี่ๆท่านไหนที่ดูคลิปนี้แล้วชอบ อยากลองทำแต่ไม่รู้จะเริ่มยังไง ลองทักเฟซมาถามหรือพูดคุยกับแม่พลอยได้นะคะ หรือพี่ๆท่านไหนที่กำลังทำช่อง YouTube อยู่แล้ว ยังไม่ผ่านกฎ ผู้ติดตามยังไม่ครบ หรือชั่วโมงยังไม่ครบ ก็สามารถทักเฟซส่วนตัวแม่พลอยมาได้นะคะ ชื่อเฟซก้อยแม่น้องพลอยใสที่ขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้นะคะ ขอคนที่อยากทำจริงๆ และมีความชอบความอดทน รับรองผ่านกฎแน่นอนค่ะ แต่ช่องจะปังหรือมีรายได้เข้าหรือไม่มีอยู่ที่ความสามารถของแต่ละคนค่ะ ส่วนตัวแม่พลอย แม่พลอยมองว่าการทำช่อง YouTube คือการสร้างตัวตน รายได้ที่จะเข้ามาก็ขึ้นอยู่กับความขยันและความสม่ำเสมอในการทำคลิปค่ะ รายได้จากการทำ YouTube ไม่ได้วัดจากยอดผู้ติดตามค่ะ ถ้าเราทำคลิปเกี่ยวกับการรีวิวสินค้า พี่ๆอาจจะได้รายได้จากการขายสินค้า โดยไม่ต้องง้อรายได้จากโฆษณาหรือยอดวิวเลยค่ะ การทำ YouTube ทำเป็นเห็นรายได้แน่นอนค่ะ ไม่ผ่านกฎก็สามารถสร้างรายได้ได้ แม่พลอยทำช่อง YouTube เกือบจะสองปีแล้วค่ะ แม่พลอยทำช่องไว้เผื่ออนาคตแม่พลอยจะเปิดร้าน ช่อง YouTube ของเราก็จะเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการขายสินค้าออนไลน์ของเราค่ะ แม่พลอยเชื่อว่าวันข้างหน้าจะต้องมี เอฟ ซี ที่รัก และติดตามให้กำลังใจในทุกๆคลิปที่เราทำแน่นอนค่ะ พี่ๆที่ชมคลิปนี้แล้วมีความคิดเห็นยังไง ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยหรือแนะนำแม่พลอยได้นะคะ พี่ๆท่านไหนที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ส่วนพี่ๆท่านไหนที่อยากรู้ว่าคลิปที่แม่พลอยกำลังทำอยู่ ตัดเสร็จแล้วจะเป็นยังไง หรืออยากรู้ว่าพรมเช็ดเท้าที่แม่พลอยกำลังทำอยู่ เย็บแบบไหนก็สามารถเข้าไปรับชมได้ค่ะ เดี๋ยวแม่พลอยจะปักหมุดลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามให้กำลังใจแม่พลอยเรื่อยมานะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย
It gets confusing when you say.